The Family Buddy of Your Life.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Mom Gen ทู ค่ะ ดิฉันสงมนสิทธิสมานนะคะ วันนี้ประเด็นที่จะมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ชวนคุณผู้ฟังพูดคุยเนี่ย ก็จะเป็นประเด็นที่อยากให้กลับมาสำรวจตรวจตราวิธีการเลี้ยงดูลูกของเรานะคะ ที่วันนี้อยากจะเน้นย้ำนะคะ ให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพที่ใกล้ชิด เพราะมันมีงานวิจัยอันหนึ่งที่วันนี้ตั้งใจเอามาฝาก เรื่องอะไรรู้ไหมคะ ทำไมมันมักจะมีคำว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น แล้วก็เป็นคำที่ถูกใช้บ่อยมากเลยเนาะ สำหรับการเลี้ยงดูลูกเนาะ ถ้าลูกของเราเป็นยังไงเนี่ยนะคะ เวลาเพื่อนๆบอก โอ้ตายแล้ว ลูกเธอเก่งจังเลย เป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นนะ หรือว่าลูกหน้าตาดีเหมือนพ่อเหมือนแม่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะเป็นคำที่ถูกหยิบยกขึ้นมาใช้อยู่เสมอๆนะคะ โดยเฉพาะการเปรียบเปรยว่าลูกนั้นเหมือนพ่อแม่นะคะ หรือดูช้างให้ดูที่หาง ดูนางให้ดูที่แม่ แหม แต่จริงๆแล้วถ้าดูให้แน่ๆต้องดูถึงยาย <laughs> เป็นคำที่มีความหมายนะคะ เป็นความหมายที่โดยปกติแล้ว ลูกของต้นไม้ต้นไหนเมื่อมันหล่นลงมาก็จะหล่นใต้ คือมันก็หล่นไม่ไกลอ่ะ ไกลมันอาจจะกระเด็นกระดอนไปโดนอะไรเงี้ย มัน แต่มันก็จะอยู่ อยู่ อยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้นแหละนะ มันเลยถูกใช้เป็นสำนวนเปรียบเลยว่าลูกของใครก็ย่อมมีอุปนิสัยเหมือนเหมือนกับคนคนนั้นอยู่เสมอนะ นี่เป็นคำสุภาษิตนะคะ หรือถ้าประมาณภาษาอังกฤษเนี่ยที่ค่อยๆ เอ่อ ค่อยๆคุ้นเคย <laughs> ได้ยินอยู่บ่อยๆ คุ้นหูอยู่บ่อยๆ ก็คือ you are what you eat อันนี้มันอาจจะขยับขึ้นมาประมาณบอกว่าคุณกินอะไรไปคุณก็ได้อย่างนั้น มันจะมีลักษณะแบบนี้แหละนะ กินอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ หรือว่าคุณเป็นอะไร คุณทำอะไร คุณดื่มอะไร คุณก็ได้อย่างนั้น เอ่อ ก็จะมีในลักษณะแบบนี้แหละ คล้ายๆกันนะ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุณผู้ฟังพูดคุยว่าเรื่องจริงแล้วการเลี้ยงดูลูกมันเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า พ่อแม่เลี้ยงลูกแบบไหนก็ได้ผลผลิตแบบนั้นน่ะ ก็มันก็จริงอ่ะนะ ยิ่งมาสะท้อนย้อนขึ้นไปแล้วเนี่ย ดิฉันว่ามัน มันใช่เลยแหละนะว่าเราจะเลี้ยงลูกแบบไหน เราก็ได้ผลผลิตแบบนั้นแหละนะ ไม่ต้องไป เอ่อ ไปต่อว่าลูกหรอก เช่น เนี่ยแก แกทำไมทำนิสัยแบบนี้ ทำไม เอ่อ พูดจาแบบนี้ บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นพฤติกรรมที่เป็นกระจกสะท้อนที่บางทีเราลืมดูตัวเองไง นะหรือว่าทำไม ลูกมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่านั่งมองไปแล้วเราก็เหมือนมองตัวเองเลยคุณผู้ฟังเคยเป็นไหม ดิฉันไม่ปฏิเสธค่ะ เพราะดิฉันมีลูกชายสองคน บางครั้งนั่งมองแล้วก็นึกขำตัวเองอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะคนเล็ก นะคะที่บางทีนั่งมองไปแล้วเราก็เห็นพฤติกรรมอะไรบางอย่าง ที่เราไม่ชอบใจนะ เราไม่ชอบใจแต่พอมองมามองให้มันลึกลงไปโดย วางอคติลงแล้วเราก็จะพบว่า นี่เรามันนี่มันเราชัดๆ <laughs> ดิฉันเป็นค่ะดิฉันก็เป็น นะคะมันก็เลยทำให้เราเข้าใจ แล้วเราก็พยายามเอ๊ะเราจะทำยังไงให้พฤติกรรมบางอย่างที่มันไม่เหมาะสม มันหายไป นะก็ต้องพูดคุยสิคะ นะคะแล้วก็ มีเทคนิคสักหน่อยที่จะบอกลูกนะคะแล้วเราเพราะว่าจริงๆแล้วพอเราเป็นเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกเอ้ย บางอย่างเราไม่ชอบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่เป็นตัวอย่างมันก็จะทำให้เราให้เราเนี่ยหันกลับมาแล้วก็ ไม่ทำดีกว่า ทำแล้ว มันเหมือนมันเหมือนแบบเป็นพฤติกรรมให้ลูกเลียนแบบได้อะเพราะฉะนั้น เหมือนเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรแล้วเรารู้ตัวนะมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมแล้วเราก็จะมองว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะระมัดระวังตัวมากขึ้นมีสติมากขึ้นไม่อยากจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับลูกนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องดี นะคะ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องการเลี้ยงดูลูกๆของเราบ้างนะคะว่าจริงๆแล้วมันก็มาจากค่านิยมเนาะทัศนคติของแต่ละบุคคลแต่ละครอบครัวที่มันก็มี วิถีดั้งเดิมอ่ะมันมีสภาพแวดล้อม มันมีเรื่องประสบการณ์เรื่ององค์ความรู้รวมไปถึงการแสวงหาความรู้ของเรา นะที่เป็นพ่อแม่เพิ่มเติมแล้วนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมันล้วนแล้วแต่ส่งผลต่อรูปแบบการเจริญเติบโตของเด็กๆทั้งนั้นล่ะค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าวันนี้ลูกของคุณจะเป็นเด็กแบบไหน จะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่เช่นไร เราเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าผู้ดูแลเด็กล้วนๆปู่ย่าตายายรอบข้างล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งนั้นล่ะค่ะจะมากจะน้อยก็สุดแท้แต่ว่าใกล้ชิดใครใครมีโอกาสได้บ่มเพาะอบรม นะคะเด็กๆเหล่านั้นเติบโตมาอย่างไรนะเช่น กรณีถ้าพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงลูกเองนะคะไม่มีเวลาใกล้ชิดหรือปล่อยให้ผู้อื่นเลี้ยงดู พอลูกเติบโตขึ้นมาแบบขาดความใกล้ชิดแล้วก็มีปัญหาเรื่องช่องว่างระหว่างกัน ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเพราะว่าช่วงวัยอย่างเดียวแต่อาจมาจากการไม่ได้มีช่วงเวลาที่มีคุณภาพเพียงพอที่จะสร้างสัมพันธภาพอันแน่นแฟ้นก็ได้ ไม่ใช่แบบไปโทษลูกอย่างเดียวไง โตแล้วนะ ก็ห่างเหิน บางทีความห่างเหินเนี่ยมันก็ต้องมาย้อนกลับไปว่าตอนวัยเด็กเล็กเนี่ย เรามีเวลาให้เขาไหมเรามีเวลาคุณภาพไหมหรือว่าเราใช้สตางค์ในการเลี้ยงดูเราก็ให้คนอื่น เลี้ยงดูลูกใกล้ชิดลูก นะ ทีนี้ ถ้ามีพ่อแม่ที่เขาเลี้ยงลูกเองอ่ะเขาใกล้ชิดนะคะเขาดูแลแต่ว่า ก็ก็มีปัญหาได้เหมือนกันนะ เพราะว่าคือเลี้ยงลูกเองไงมีเวลามากก็ตามใจลูกเนาะ ลูกอยากได้อะไรก็ไม่เคยขัดเลยอ่ะ พอเขาเติบโตขึ้นก็อาจจะเป็นเด็กที่เอาแต่ใจอ่ะ เพราะฉะนั้นทั้งพ่อและแม่ตามใจนะคะถ้าถ้าถ้าตามใจมากจนไร้ขอบเขต นะขออะไรก็ ก็จัดให้ทุกครั้งอ่ะ ได้หมดสุดท้ายผลก็ไปตกอยู่ที่ตัวลูกอ่ะก็กลายเป็นเด็กที่เอาแต่ใจตัวเอง พอจะนึกภาพแล้วก็เห็นใช่ไหมคะแล้วก็มีกระจกสะท้อนไหมว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่า นะในหลายๆครั้งที่ ผลของมันผลผลิตของเราอ่ะที่ลูกเติบโตขึ้นมาเนี่ย จริงๆแล้วมันก็มาจากเราแหละไม่ต้องไปโทษใครหรอกค่ะ แต่ตอนเด็กๆเราไม่มีเวลาให้เขาหรือเรามีแต่ว่า เลี้ยงดูแบบไม่เหมาะสมตามใจมากเกินไปจนกลายเป็น เขาถูกสปอยมากอ่ะ มันก็มีมีหมดนะคะหรือบางคนไม่มีเวลาแต่ว่ามีช่วงเวลาคุณภาพ เลี้ยงดูได้อย่างเหมาะสมนะคะก็ก็ก็คุณก็จะได้ผลผลิตนั้นนะคะซึ่งมันเป็นผลผลิตที่มันจะงอกงามมันจะออกดอกออกผลหรือเปล่าอยู่ที่คุณทั้งนั้นเลย มันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งค่ะของ ไดอาน่า บราวรินนะคะนักจิตวิทยาชาวอเมริกันแห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะคะเป็นผู้หนึ่งที่สนใจศึกษารูปแบบของการอบรมเลี้ยงดูอย่างจริงจัง นะคะได้ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพฤติกรรมเด็กและก็รูปแบบการอบรมเลี้ยงดู ซึ่งเขาแบ่ง ออกเป็นสามรูปแบบ นะคะ ก็คือรูปแบบแรกเป็นรูปแบบของการอบรมเลี้ยงดูแบบเอาใจใส่ นะอันนี้เป็นแบบเอาใจใส่ไงคือ มีการควบคุมแล้วก็ตอบสนองความรู้สึกเด็ก นะคะ แบบที่สอง เป็นรูปแบบของการอบรมเลี้ยงดูแบบควบคุมนะคะคือควบคุมแต่ไม่ตอบสนองความรู้สึกเด็ก นะแตกต่างกันนะ แบบแรกเนี่ยเอาใจใส่ควบคุมแล้วก็ตอบสนองความรู้สึกเด็ก แบบที่สองเขาเรียกว่าแบบควบคุมคือควบคุมแต่ไม่ตอบสนองความรู้สึกเด็กและแบบที่สาม เป็นรูปแบบการอบรมเลี้ยงดูแบบตามใจ คือไม่ควบคุมแต่ตอบสนองความรู้สึกเด็ก เห็นไหมสามแบบนี้แตกต่างกันนะแบบใส่ใจแบบควบคุมแล้วก็แบบตามใจ นี่คือรูปแบบการอบรมเลี้ยงดูที่มิสเตอร์บราวลินเนี่ยเขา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 ทำงานวิจัยชิ้นนี้ ผ่านไปสักพัก ต่อมาก็จะมี คุณ มิสเตอร์แมคคอร์บายแล้วก็มาตินเขาไปทำวิจัยเพิ่มเติมบอกว่าจริงๆมันไม่ได้มีแค่สามนะ นะคะมันไม่ใช่รูปแบบการอบรมเลี้ยงดูไม่ได้แบ่งเป็นสามรูปแบบเท่านั้นจริงๆมันมีรูปแบบที่สี่ด้วย นะคะรูปแบบที่สี่คือรูปแบบการอบรมเลี้ยงดูแบบทอดทิ้ง คือทั้งไม่ควบคุมแล้วก็ไม่ตอบสนองความรู้สึกเด็ก ซึ่งมันก็จริง นะคะ คือมา มา มาคลี่ให้เห็นประเด็นของการอบรมเลี้ยงดูแบบ แบบภาพใหญ่ เออ อันนี้เข้าท่าทั้งสี่แบบ จริงๆแล้วดิฉันก็เห็นด้วยในหลักการว่า มัน มันมีรูปแบบของการอบรมเลี้ยงดูในบ้านเรา สี่แบบจริงๆ แบบเอาใจใส่นะคะ แบบควบคุม แบบตามใจ แล้วก็แบบทอดทิ้ง นะคะ แล้วก็จากการประมวลงานวิจัยทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย สอดคล้องกันค่ะว่ารูปแบบการอบรมเลี้ยงดูที่มีประสิทธิภาพที่สา- สามารถหล่อหลอมให้เด็กและก็เยาวชนเป็นผู้มีความสามารถในการปรับตัว นะคะ หรือว่ามีพฤติกรรมทางสังคมที่เหมาะสม เรียกว่ามีความสามารถในการกำกับตัวเอง แล้วก็มีความฉลาดทางอารมณ์ ก็คือ แทนแทนแทน รูปแบบการอบรมแบบดูแลเอาใจใส่ ก็คือแบบแรกนั่นแหละค่ะ แบบควบคุมแล้วก็ตอบสนองความรู้สึกเด็ก เด็กทุกคนต้องการแบบนี้ นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วก็ ก็ ก็ทำได้นะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้ ได้อะไรล่ะ ได้มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ยิ่งถ้าเรารู้อะว่าสุดท้ายแล้วอะ ผลผลิตของเราที่เราเลี้ยงดูลูกอะนะ เขาจะเติบโตไปยังไง มันชัดเจนที่สุด นะคะ ว่าเขาต้องการการอบรมเลี้ยงดูแบบเอาใจใส่ ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อแม่ที่ที่เลี้ยงลูก แบบไหน จะรูปแบบแบบไหนไปทบทวนดู แล้วสุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้ มันจะไปอยู่ที่ลูกคุณ นะคะ แน่นอนค่ะว่า พ่อแม่ทุกคนก็ อยากให้ลูกเป็นเด็กเก่ง เด็กดี เด็กฉลาดเนาะ และด้วยความอยากสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ บางครั้งมันก็ทำให้พ่อแม่มักเอนเอียงเข้าข้างลูกอ่ะ อันนี้มันเป็นเรื่อง เรื่องที่เข้าใจได้นะ ไม่มีหรอกพ่อแม่คนไหนที่จะ จะไม่ จะไม่เอนเอียงเข้าข้างลูกอ่ะ นะคะ อาจจะถ้าจะอยู่ในระดับ เอ่อ กลางๆปกติ ก็จะมองว่าลูกฉันเก่งกว่าปกติอยู่แล้ว <laughs> เห็นไหม สายตาคนเป็นพ่อแม่มัน มันมักจะต้องสวมแว่นเสมอ นะคะ ทั้งๆที่สายตาปกติไง แต่ว่าบางทีก็มันจะเอียงๆหน่อยนะคะ เอียงมากเอียงน้อยก็สุดแท้แต่นะ เพราะฉะนั้นพยายามเอาอคติออก ใจกว้างวางอคติลง แล้วก็มองลูกด้วยสายตาของความเป็นจริง นะคะ แล้วก็หันมามองตัวเองด้วยสายตาของความเป็นจริงว่าเราเลี้ยงลูกแบบไหน นะคะ วันนี้ วันนี้ลูกของคุณยังเป็นเด็กเล็กอยู่ ยังทันท่วงที เราก็สามารถที่จะดูว่าแล้วเราจะอบรมเลี้ยงดูเขาแบบไหน แต่ถ้าวันนี้บอกลูกของคุณเติบโตเป็นวัยรุ่นแล้วนะ ก็ไม่ใช่หมายความว่า เอ่อ แก้ไขไม่ได้นะคะ เพียงแต่ว่าก็ขอให้ได้มองว่าที่ลูกของเราในวันนี้เป็นแบบนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะน้ำมือเรา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง จะมาบอกว่าฉันเลี้ยงแกมาอย่างดีแล้วทำไมแกไม่รักดี ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ คุณมีส่วนต่อการทำให้ลูกมีวันนี้ค่ะนะ ดิฉันยังยืนยันว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยถึงจะมีต้นทุนเดิม มีนิสัยเดิม มีพื้นเดิมที่ติดตัวมา แต่ว่าการเลี้ยงดูการเอาใจใส่นะคะ แล้วก็ เอ่อ การส่งเสริมสภาพแวดล้อม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีส่วนในการที่จะส่งเสริมให้เด็กคนหนึ่งเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพหรือเปล่านะ มันอยู่ที่เราด้วยเต็มๆเลยค่ะ ปฏิเสธความรับผิดชอบนี้ไปไม่ได้ ถ้าลูกของเราไปก่อปัญหาก็ขอให้รับรู้ไว้ว่านะคะว่าเราก็ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่ลูกกระทำนั้นส่วนหนึ่งก็เราก็มีส่วนค่ะ จะมากจะน้อยก็แล้วแต่เนี่ยนะ มันเป็นผลผลิตที่ทำให้วันนี้เขาเป็นแบบนั้นนะ บางครั้งก็อาจจะนำไปสู่ความไม่เหมาะสมเนาะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันส่งมันมันส่งผลกลับมาที่ตัวลูก หรือไม่ก็สร้างความกดดันให้กับลูกอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าบางทีเราคิดว่าอู้เราเลี้ยงลูกเราแบบสุดๆแล้วนะ จริงๆ เช่นมีอะไรขออะไรไม่เคยขาด ไม่เคยให้หิวเลย <laughs> ร้องแงะกินละนะ หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ก็ ก็พยายามตอบสนองเขาหมดนะ ก็ลองหันไปดูว่าตอบสนองถูกต้องไหมนะ แล้วเราได้เติมอย่างอื่นด้วยไหม หรือว่าตอบสนองอย่างเดียวแต่ไม่เคยควบคุมเลย มันก็ไม่ได้อะนะคะ ต้องอย่าลืมว่าการเลี้ยงลูกมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่เราควรเลี้ยงให้เขาเป็นธรรมชาติค่ะ แล้วก็เติบโตขึ้นมาอย่างสมวัยตามศักยภาพของเขา โดยมีเรานี่แหละ เรานี่แหละนะคะ คนเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง คอยทำหน้าที่เป็นโค้ชในการส่งเสริมแล้วก็แนะนำให้เขาได้ค้นหาตัวเอง เรา เราไม่ใช่คนที่ต้องไปเป็นโค้ชแนะนำให้ผู้คน ทำยังไงถึงรวย ทำยังไงถึงเก่ง ทำยังไงถึงประสบความสำเร็จ เป็นโค้ชให้ทุกคนได้ ยกเว้นเป็นโค้ชให้ลูกของตัวเอง อย่างนี้ไม่ดีแน่นะคะ จริงๆแล้วดิฉันว่าบทบาทที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา สำหรับคนเป็นพ่อแม่ ไม่ใช่ชี้ ชี้หรือว่าขีดเส้นให้ลูกเดินตามเรา แต่ว่าคอยประคับประคองนะ คอยส่งเสริมแล้วก็แนะนำเพื่อให้เขาได้ค้นหาตัวของเขาเองให้เจอนะคะ เราก็พยายามส่งเสริมสนับสนุนนะคะ แต่ที่สำคัญต้องมีความรู้ด้วยนะ มีความรู้หมั่นหาความรู้เถอะค่ะนะคะ ในการที่ใน ใน ในเมื่อเราตั้งใจที่ เอ่อ คือพบคนที่เรารักเนาะ จูงมือเข้าประตูวิวาห์ แล้ววันหนึ่งต้องเป็นพ่อแม่คนเนาะ จากแค่เป็นบทบาทสามีภรรยาแล้วเป็นพ่อแม่คนขึ้นมาเนี่ย ดิฉันว่า เอ่อมันต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดนะไม่ใช่เป็นเพียงแค่พ่อแม่แต่ว่า คิดอยู่เสมอว่าอยากเป็นพ่อแม่ที่มีคุณภาพ พออยากเป็นพ่อแม่ที่มีคุณภาพปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันจะตามมาเช่น หาข้อมูลหาความรู้จะทำตัวยังไงจะปฏิบัติตัวยังไงเพื่อที่จะเป็นพ่อแม่ที่มีคุณภาพทุกอย่างจะตามมาเอง ใครเป็นพ่อแม่ก็ได้ค่ะแต่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่เป็นพ่อแม่คุณภาพนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วลูกของเราจะเติบโตอย่างไร ก็ขอให้เขาเป็นตัวเองเนาะ รู้จักตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนคนอื่น นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในบรรดาความรู้ทั้งหลายในโลกกว้างเนี่ยการรู้จักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ แล้วมันจะเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้เรื่องอื่นๆต่อไปในโลกกว้างด้วย นะเราทำหน้าที่ของเรา ที่เป็นพ่อแม่ นะในการส่งเสริมลูกให้เขาเติบโตขึ้นมา เป็นมนุษย์คุณภาพนะคะ วันนี้ก็เอาประเด็นเรื่องของการเลี้ยงลูกแบบไหน ก็ได้แบบนั้นล่ะค่ะนะคะอย่าฟูมฟาย <laughs> อย่าพยายามไปกดดันหรือเปลี่ยนแปลงในตัวลูกแต่วันเนี้ยวันเนี้ย วางจุดที่เราจะวางบทบาทของเราในการเป็นพ่อแม่ที่มีคุณภาพที่เหมาะ กับบริบทของครอบครัวของเราด้วย นะคะไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบบ้านอื่นนะ เรามีแค่ไหนต้นทุนเดิมของเราแค่ไหนก็เลี้ยงลูกที่มีคุณภาพได้ไม่แตกต่างกันหรอกค่ะ นะคะมันอยู่ที่การเสาะแสวงหาความรู้นะคะที่มาบวกเข้ากับความรักของเรา แล้วก็ พยายามหาช่วงเวลาที่มีคุณภาพเพื่อที่จะเป็นพ่อแม่ที่มีคุณภาพแล้วสุดท้ายคุณจะได้ลูกที่มีคุณภาพค่ะ นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการ Mom Gen ทู ดิฉันทรงมนต์สิทธิสมานลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
The Family Buddy of Your Life.
สนับสนุนโดย สสส.